นี่ เซโตะ งาน Kagero Only สองเนี่ย จะมีให้ขายของอีกไหมนะ
เอ๊ะ หมายถึงเซอร์เคิลสินะ มีซี่มี รอบนี้แมรี่ก็จะเปิดเซอร์เคิลอีกหรือเปล่าอ่ะ
อืม ทำสิ คราวนี้จะทำของหลายๆอย่างเลย
นั่นสินะ รอบที่แล้วอ่ะโดจินขายหมดเกลี้ยงภายในครึ่งวันเลยล่ะ รอบนี้ก็คงต้องเตรียมของเยอะขึ้นอีกสักหน่อยแล้วละมั้ง
อยากวาดเรื่องราวของเซโตะ คาโนะ ชินทาโร่ โคโนฮะ แล้วก็ฮิบิยะจังเลย
เอ๋แล้วคิโดะกับเอเนะแล้วก็คุณคิซารากิล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็จะทำอีกเล่มหนึ่งนะ
หาทำไมต้องแยกกันด้วยอ่ะ
ก็เป็นเรื่องราวเฉพาะอย่างไง ไม่ได้หรอ
เอ๋นั่นสินะ <laughs> เป็นเรื่องราวที่เฉพาะของผู้หญิงแบบนั้นสินะ ว่าแต่นอกจากโดจินแล้วเนี่ย อย่าลืมนะว่าสามารถขายพวกสินค้าทำมืออื่นๆแล้วก็สินค้าลิขสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับคาเกโร่ได้เหมือนเดิมนะ แมรี่อยากจะลองทำอย่างอื่นด้วยไหมล่ะ
ถ้าเป็นไปได้ อยากทำที่คั่นหนังสือ กับกระเป๋าลายทุกคนเลย
อืม เหมาะกับแมรี่ดีนี่อ่ะแต่ว่าอย่าลืมเตรียมของมาตกแต่งโต๊ะด้วยนะ จะได้ดูน่าสนใจไงล่ะ
ของตกแต่ง
ใช่ใช่คราวที่แล้วอ่ะไม่ได้บอกใช่ไหมะแต่ว่าถ้ามีภาพปูโต๊ะหรือว่าป้ายสวยๆสักหน่อย มันก็น่าจะดีอะนะ
ทำเป็นโต๊ะน้ำชาได้ไหม
เออเออไอ้นั่นน่ะคงจะไม่ไหวหรอกนะ เพราะว่าโต๊ะขนาด หนึ่ง เอส พี น่ะกว้างยาวแค่ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เมตรเท่านั้นเองอ่ะ ถ้าทำแบบนั้นคงจะรบกวนพื้นที่เซอร์เคิลข้างๆแน่ๆเลยอ่ะ
งั้นเหรอ แต่ว่าอย่างน้อย ถ้ามีน้ำชาแล้วก็
ถ้าเอามาดื่มเองนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ว่างานนี้ก็มีกฎว่าห้ามนำอาหารเข้ามาขายด้วย ยังไงก็ต้องรักษากฎด้วยแล้วนะ
ถ้างั้น จะเตรียมไปแค่พอดีนะ แล้วก็ อยากจะตั้งสแตนของทุกคนด้วยจังเลย
อืม ถ้าแค่เล็กๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็พอไหวอยู่นะ แต่ว่าต้องตั้งไว้ข้างในบูธหรือว่าข้างหน้าบูธตัวเอง โดยไม่กีดขวางทางเดินเท่านั้นละนะ ส่วนข้างๆบูธนี่ก็คงไม่ได้อะเพราะว่าอาจจะไปรบกวนพื้นที่เซอร์เคิลข้างๆได้นะสิ
อืม เข้าใจแล้ว ถ้างั้น ฮึบ
แล้วนั่นจะหอบกระดาษกับปากกาไปไหนนะอ๋อระวังนะ
อะ
เอ่อเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอ่อให้ฉันช่วยเก็บนะ
อืม
เอ๊ะแมรี่ว่าสวยจังเลยนะ เออนี่ฉันเหรอ ทำไมฉันถึงไม่ใส่เสื้อ คาโนะก็ด้วยนี่ เออนี่ อะไรเนี่ย
ดูตอนนี้ไม่ได้นะ
เอ๊ะแต่ว่า
ถ้าอยากดูแล้วก็ อดทนจนกว่าจะถึงวันงานนะ ส่วนตอนนี้จะไปวาดต่อแล้ว เซโตะ ห้ามรบกวนนะ
อืม เอ๊ะเดี๋ยวสิ แล้วทำไมถึงต้องวาดให้ฉันกับคาโนะแล้วก็ชินทาโร่คุงกอดกันด้วยนะ